ว่าด้วย ความกตัญญูกตเวที ที่บุตรธิดามีต่อมารดาบิดาตามหลักพระไตรปิฎก จตุรพิธธรรมกถา ว่าด้วยเรื่องธรรมสี่อย่าง อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะการเกิดขึ้นของสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะการดับไปของสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป นี้แลคืออิทัปปัจจยตาณบัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา ในจตุรพิธธรรมกถา พรรณนาข้อธรรมไม่ควรเสพ ไม่ควรประพฤติสี่ประการ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาไว้ ซึ่งมีมาในขุททกนิกาย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ แก่พุทธศาสนิกชน ผู้มุ่งผลในสัมมาปฏิบัติโดยสมควรแก่เวลา หินังธัมมังนะเสวยะ แปลความว่า บุคคลไม่พึงเสพธรรมที่เลว ไม่พึงอยู่ด้วยความประมาท ไม่พึงเสพความเห็นที่ผิด และไม่พึงเป็นคนรกโลกดังนี้ ในคาถาพุทธศาสนสุภาษิตนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมที่ไม่ควรเสพ ไม่ควรประพฤติสี่ประการคือ ธรรมที่เลวหนึ่ง ความประมาทหนึ่ง ความเป็นคนรกโลกหนึ่ง และความเห็นผิดหนึ่ง ธรรมสี่ประการนี้ ผู้ใดเสพเข้าไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมนำทุกข์ความเดือดร้อนมาให้แก่ผู้นั้นโดยส่วนเดียว ข้อว่าไม่พึงเสพธรรมที่เลวนั้น ธรรมที่เลวคือทุจริตทั้งสาม อันเป็นไปทางกาย ทางวาจาและทางใจ ซึ่งอำนวยผลให้ผู้เสพ ผู้ประพฤติได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนในปัจจุบันทันตาเห็น เป็นไปเพื่อความพินาศล่มจม จนตั้งตัวไม่ได้ที่เกี่ยวกับทางกายเช่น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การถือเอาพัสดุสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ ซึ่งเป็นไปโดยอาการแห่งขโมย ที่เกี่ยวกับทางวาจาได้แก่ พูดคำเท็จไม่จริง หักรานประโยชน์ของผู้อื่น พูดส่อเสียดยุยงให้ผู้อื่นแตกความสามัคคีกัน พูดคำหยาบคายให้ผู้อื่นได้รับความเจ็บใจ พูดเหลวไหลหาสาระประโยชน์มิได้ ที่เกี่ยวกับทางใจได้แก่ ความคิดโลภอยากได้สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของของตนในทางมิชอบ ประกอบด้วยความพยาบาทมาดร้ายมุ่งหมายทำลายผู้อื่น เห็นผิดเป็นชอบ เช่น เห็นว่าบุญไม่มี บาปไม่มี คนจะดีหรือจะชั่ว ก็ดีเองหรือชั่วเอง ไม่ใช่เพราะการกระทำความดีหรือความชั่ว มองว่ามารดาบิดาหาคุณมิได้ ดังนี้เป็นต้น ธรรมทั้งหมดนี้ เป็นธรรมที่เลวไม่ควรเสพไม่ควรประพฤติ บุคคลใดเสพและประพฤติอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมอำนวยผลให้ผู้นั้น ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนในปัจจุบัน ตลอดเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่ แม้ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความชั่วของตนก็ตาม แต่ตนเองก็รู้สึกว่าตนเองมีผิด แล้วจะเป็นสุขอยู่ได้อย่างไร ในใจจะต้องเป็นทุกข์ และหวาดเสียวต่อโทษทัณฑ์ ไม่เป็นอันอยู่กินหลับนอน ต้องคอยหลบหลีกซ่อนตัว ไม่ได้เป็นปกติสุขเหมือนคนทั้งหลาย ย่อมเสื่อมจากลาภ เสื่อมจากยศ และเสื่อมจากความสดุดีสรรเสริญ ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างย่อยยับ จากการถูกนินทา จนไม่สามารถตั้งตัวได้ ในชาติปัจจุบัน เมื่อจะสิ้นชีพทำลายขันธ์ ชั่วที่ตัวได้ทำไว้ ย่อมให้ความโศกเศร้ารันทดใจ เพราะมองไม่เห็นความดีที่ทำไว้ ย่อมมีนรกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ข้อนี้พึงเห็นได้ดังพระโอวาทที่ได้ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เราย่อมกล่าวทุจริต อันเป็นไปทางกาย ทางวาจาและทางใจ ว่าเป็นสิ่งอันบุคคลไม่พึงเสพ ไม่พึงกระทำโดยส่วนเดียว เมื่อบุคคลมาเสพมากระทำสิ่งที่ควรเสพไม่ควรทำเข้า ทุกโทษนี้ย่อมหวังได้ คือ ตนเองย่อมเดือดร้อน ย่อมถูกผู้อื่นตำหนิติเตียน ไม่มีใครอยากคบหาสมาคม เสียชื่อเสียงเป็นผู้หลงตาย และเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงนรกเป็นต้น เพราะเหตุนี้ บุคคลจึงไม่พึงเสพธรรมที่เลว แม้บุคคลจะละเว้นไม่เสพไม่ประพฤติธรรมที่เลวแล้ว มาตั้งตนอยู่ในธรรมที่ดี คือสุจริต ซึ่งตรงกันข้ามจากที่กล่าวมาแล้วก็ดี แต่ถ้ายังเป็นผู้มัวเมาประมาท ก็ไม่สามารถที่จะทำตนให้พ้นจากธรรมที่เลวนั้นไปได้ มีแต่จะกลับทับถมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะเหตุนั้นเพื่อตัดเหตุแห่งความเสื่อมเสียอีกประการหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสหลักธรรมข้อที่สองต่อไปว่า ปมาเทนะ นะสังวเส ไม่พึงอยู่ด้วยความประมาทดังนี้ กิริยาที่ปล่อยสติ ความมัวเมาหรือความเลินเล่อชะล่าใจ ได้ชื่อว่าประมาท โดยลักษณะ ได้แก่ การไม่ควบคุมสติ ในเวลาทำพูดคิด ซึ่งจะเป็นเหตุ ทำให้ผู้ทำผิด พูดผิด คิดผิดได้ง่าย หรือเลินเล่อชะล่าใจ เช่นเมื่อได้ลาภยศ สรรเสริญสุขก็ลืมตัวไม่คิดถึงความเสื่อมเสียอันอาจเกิดขึ้นได้ในการภาคหน้า ความไม่นำพาในการรักษาสุขภาพอนามัย ปล่อยให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้น หรือ มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่เร่งรีบเยียวยารักษา ด้วยชะล่าใจว่าเป็นของเล็กน้อย ปล่อยให้เรื้อรังหรือมากจนไม่สามารถจะแก้ไขได้ ไม่แสวงหาวิชาความรู้ คุณงามความดี ด้วยมีความวางใจว่ายังเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาว ความไม่เอาใจใส่ระมัดระวังรักษาทรัพย์สมบัติ ปล่อยให้กระจัดกระจายหรือใช้สอยอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่มีคำนึง ถึงรายรับรายจ่ายของตน ตลอดจนความไม่เตรียมตัวไว้คอยต่อต้านเหตุและภัยต่างๆอันอาจจะเกิดขึ้นมีได้ในการข้างหน้า ได้ชื่อว่าเป็นความประมาททั้งสิ้น ความประมาทดังกล่าวนี้ มีในบุคคลใด ย่อมฉุดลากบุคคลนั้น ให้ดิ่งลงสู่เหวแห่งความเสื่อม ความทุกข์เดือดร้อนโดยส่วนเดียว คือ ทำบุคคลผู้ลืมตัวฟุ้งเฟ้อ เห่อเหิมเมื่อได้ลาภยศ สรรเสริญสุข ให้กลับเป็นคนเสื่อมลาภเสื่อมยศ ได้นินทาได้ทุกข์ทำบุคคลผู้ไม่ใส่ใจในการรักษาสุขภาพอนามัย ให้เป็นคนมากด้วยโรค มีอวัยวะร่างกายพิกลพิการ ไม่สมประกอบ ไม่ได้อยู่ดีกินดีเหมือนคนทั้งหลาย และให้เป็นที่รังเกียจของสังคม ทำบุคคลผู้ชะล่าใจไม่รีบแสวงหาวิชาและคุณงามความดีเสียแต่เมื่อยังเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาว ให้เป็นคนโง่เขลาไร้วิชา ไม่สามารถประกอบกิจการเลี้ยงชีวิตตน ได้โดยสะดวก และทำบุคคลผู้ก่อสร้างตนได้เป็นหลักฐานแล้ว แต่ภายหลังมัวเมาประมาท ไม่เอาใจใส่ในการประหยัดทรัพย์ จับจ่ายสุรุ่ยสุร่ายให้กลายเป็นคนตกต่ำยากจนในที่สุด ทำบุคคลผู้จนอยู่แต่เดิมแล้ว แต่มัวเมาประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่คิดก่อร่างสร้างตนให้ดีขึ้น ให้กลับเป็นคนเอาตัวไม่รอด ต้องเกาะต้องอาศัยผู้อื่นตลอดไป ในฝ่ายคดีธรรม บุคคลผู้ประมาทย่อมไม่สามารถที่จะบำเพ็ญกุศล ให้เกิดมีขึ้นในตนได้ ถึงหากจะบำเพ็ญบ้าง ก็มักเป็นไปในทางประมาทตน เป็นใหญ่ มุ่งแต่จะให้เขาสรรเสริญและมักปรารภโลกเป็นใหญ่ เกรงผู้อื่นนินทาว่าร้าย หาได้บำเพ็ญด้วยความนิยมในธรรมไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ กุศลธรรม ย่อมเสื่อมไม่มีทางเจริญขึ้นได้ ทั้งยังเป็นช่องทางให้ความชั่วหลั่งไหลเข้ามาโดยสะดวก ในที่สุด ก็ไม่สามารถจะยึดธรรมอะไรเป็นหลักได้ ย่อมมีความเสื่อมโดยส่วนเดียว บุคคลผู้ประมาทเช่นนี้ แม้จะยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายแล้ว เพราะไม่สามารถจะบำเพ็ญประโยชน์อะไร ให้เกิดมีแก่ตนและส่วนรวมได้ เนื่องจากไม่มีคุณงามความดีอะไร ติดตัวเป็นชิ้นเป็นอัน ดังประพันธ์พุทธภาษิต ตีความเรื่องประมาทไว้ว่า ความประมาท คือทางแห่งความตาย คนประมาท ก็เหมือนคนตายแล้ว ดังนี้เป็นต้น เพราะเหตุนั้น จึงไม่พึงอยู่ร่วมด้วยความประมาท แต่แม้บุคคลจะตั้งตนอยู่ในธรรมที่ดี ละเว้นไม่ประพฤติ ธรรมที่เลวเสียได้ อีกทั้งไม่มีความประมาท ในกิจการทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นคนมีความเห็นผิด ก็ยากที่จะประสบความสุขความเจริญ ตามความมุ่งหมาย เพราะคนทั้งหลาย ที่จะถึงความสุขความเจริญได้ ต้องอาศัยความเห็นถูก ความเห็นชอบเป็นสำคัญ สิ่งที่ทำคำที่พูดนั้น จึงจะเกิดประโยชน์และเป็นไปในทางที่ดีไม่มีทุกข์ เพราะฉะนั้น เพื่อตัดเหตุแห่งความเสื่อมอีกทางหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสหลักธรรมข้อที่สามต่อไปว่า มิจฉาทิฏฐิณเสวยะ ไม่พึงเสพความเห็นผิดดังนี้ ความเห็นผิดคือ ความเห็นที่นอกเหนือออกไปจากธรรมดา เช่นสิ่งที่อำนวยผล กลับเห็นผิดไปว่าไม่อำนวยผล สิ่งที่เกิดขึ้นแต่เหตุ กลับเห็นว่าไม่มีเหตุ ความดีความชั่ว อันเกิดมีเพราะการกระทำ กลับเห็นผิดไปว่าไม่มี ได้แก่ เห็นผิดเป็นชอบ เห็นชั่วเป็นดี หรืออย่างที่เราเรียกกันว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นว่าคนจะได้ดีได้ชั่ว ก็ดีเองชั่วเอง ไม่ใช่เพราะการทำดีทำชั่ว มารดาบิดาเป็นผู้มีคุณ ก็กลับเห็นว่าไม่มีคุณ สิ่งเหล่านี้ล้วนได้ชื่อว่าความเห็นผิด เพราะผิดจากหลักแห่งธรรมดานิยม และที่ต่ำกว่านั้นลงมาแม้จะไม่ถึงกับผิดจากคลองธรรม คือสิ่งที่ผิดชอบชั่วดีก็รู้อยู่ แต่ถือตนเป็นสำคัญ มุ่งประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ เมื่อพบความอึดอัดขัดข้อง เขาก็ละทิ้งสิ่งที่ถูกที่ชอบเสีย ไปนิยมยินดี ในทางที่ผิดชั่วดังนี้ ก็ชื่อว่าเห็นผิด หรือบางคน เกรงต่อคำครหาว่าร้าย ของพาลชนคนชั่ว ไม่กล้าทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม อันเป็นไปในทางที่ชอบ แล้วประกอบกรรมทำเข็ญ ตามความนิยม ของพาลชนคนชั่วนั้น ก็ชื่อว่าเห็นผิด และความเห็นผิดนี้ ถ้ามีอยู่ในกลุ่มบุคคลใด ย่อมชักจูงบุคคลเหล่านั้น ให้กระทำความชั่ว ตั้งแต่เล็กที่สุด จนถึงใหญ่ที่สุดได้ เพราะถือว่ากรรมที่ทำแล้วไม่มีผล ชอบใจตนอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้น ไม่คิดไม่คำนึงถึงศีลธรรม และกฎหมายบ้านเมือง ถือแต่ความคิดความเห็นของตนเป็นใหญ่ เมื่อเป็นเช่นนี้ ทุกข์ โทษ และความเดือดร้อน ย่อมเกิดมีแก่ผู้นั้นในปัจจุบัน และตลอดเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่ ย่อมเป็นผู้ไม่เป็นที่รักของปวงชน เกี่ยวข้องคบหาสมาคมกับใครๆ ก็แตกจากคนคนนั้นโดยสิ้นเชิง และต้องเสื่อมเสียจากลาภ เสื่อมจากยศ เสื่อมเสียชื่อเสียงและถึงความพินาศล่มจม จนตั้งตัวไม่ได้ในชาติปัจจุบัน ความเห็นผิดนี้มีโทษมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ไม่มีโทษอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่า ความผิดนี้ ดังพระอนุสาสนี ในเอกนิบาตอังคุตตรนิกาย ความว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอย่างอื่นแม้สักอย่างหนึ่งซึ่งมีโทษมาก เหมือนความเห็นผิดเลย โทษทั้งหลาย มีความเห็นผิดเป็นเยี่ยม ดังนี้เพราะเหตุนั้น จึงไม่พึงเสพความเห็นผิด อันบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการดังกล่าวมาแล้วแต่ต้น ย่อมเป็นคนหมดโอกาส ที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี ให้เกิดแก่ตนและส่วนรวมได้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเขา แม้จะยืนยาวอยู่นานสักเท่าไหร่ ก็ไม่เกิดประโยชน์มีแต่เกิดโทษโดยส่วนเดียว เหตุนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงแสดงว่าบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมเช่นนี้ ไม่มีโอกาสจะทำความดีอะไรได้ต่อไป ดุจไม้อันบุคคลไม่ปรารถนา ชื่อว่าไม่มีประโยชน์ รกพื้นที่ฉะนั้น จึงตรัสวจนะประพันธ์ภาษิตหลักธรรมข้อที่สี่ต่อไปว่า ณสิยาโลคะวัฒโน ไม่พึงเป็นคนรกโลกดังนี้ ต้นไม้ที่มีประโยชน์สำหรับสร้างบ้านเรือนก็ดี สำหรับประดับถนนหนทางให้งดงาม เป็นที่เจริญตาน่าดูชมก็ดี สำหรับได้อาศัยร่มเงาก็ดี สำหรับบริโภคก็ดี แม้มีจำนวนมากสักเท่าไร ก็ได้ชื่อว่าเกิดมาแล้ว ก็ล้วนมีประโยชน์ ไม่ชื่อว่าเกิดมาเพื่อรก แต่ถ้าไม้นั้นไม่มีประโยชน์ แม้มีอยู่เป็นจำนวนน้อย ก็ชื่อว่าเกิดมารกพื้นที่ ไม้เช่นนี้ย่อมไม่ได้รับการบำรุงให้เจริญ มีแต่จะถูกตัดทอนหรือโค่นทิ้งเท่านั้น แม้บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมดังกล่าวแล้ว ก็ฉันนั้น เป็นคนเกิดมาแล้วในโลก แต่ไม่บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่โลกที่ตนเกิด มีแต่ก่อกรรมทำเข็ญ ประพฤติชั่วเสียหาย ทำลายประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวม และทำความหนักใจให้แก่ประเทศชาติ จัดว่าเกิดมารกโลกเปล่า เพราะไม่เข้าถึงประโยชน์ใดๆ เพราะเหตุนั้นจึงไม่พึงประพฤติตนเป็นคนรกโลก เมื่อสาธุชนมาทราบชัดถึงธรรมสี่ประการ คือธรรมที่เลว ความประมาท ความเห็นผิด และความเป็นคนรกโลก ว่าเป็นธรรมไม่ควรเสพ ไม่ควรประพฤติ และพึงหลีกหนีละเว้นให้ห่างไกล พึงตั้งตนอยู่ในธรรมที่ดี ไม่เป็นผู้ที่มัวเมาประมาทในหน้าที่การงาน และในการดำเนินชีวิต ด้วยความเห็นที่ผิด ตั้งอยู่ในความเห็นที่ถูกที่ชอบ ประกอบตนแต่ในทางที่จะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ และโลกที่ตนอาศัย ไม่ให้การเกิดมาของตนไร้ผลเปล่า ดังเรื่องราวที่ได้แสดงมาด้วยณประการฉะนี้ ในที่สุดแห่งเทศนานี้ อาตมาภาพขออำนวยพร แก่ผู้ฟังทั้งหลายว่า ด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จงอย่าให้ภัยอันตราย อุปัตถวเหตุ เสนียดจังไร โรคภัยไข้เจ็บ และความเจ็บไข้นานาประการ มาแผ้วพานท่านทั้งหลาย ไม่ว่าเวลาไหนๆ ทั้งจงให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ไปทุกทิศทิวาราตรีกาล เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้